ถ้าทำได้อย่างนี้โส อิมินาอริเยนะอินทริยสังวเรนะสมนาคโตอัจฉตังอัปยาเสกะ สุขขังปฏิสังเวเดสิง กระผมนั้นเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอินทรีย์สังวรอันเป็นอริยะนี้ ย่อมได้เสวยซึ่งอัปยาเสกสุข ในภายในนะอัปยาเสกะ นะ สุขที่ไม่มีความยินดียินร้ายในภายในอยู่ นะอัปยาเสกะสุขขัง นิ่งแบบสบายนะแบบไม่มีความ ปั่นป่วนนะไม่มีความ วุ่นวายอยู่ข้างในอัปยาเสกสุขนะอยากรู้จักพวกนี้ต้องใช้วิธีการเข้าถึงนะฉะนั้นต่อไปเรื่องระดับสมาธิเนี่ย ก็พูดได้หมดตามหนังสือแต่ว่าคนจะรู้เรื่องได้ก็ต่อเมื่อต้องเข้าถึงเอง <laughs> ตามหนังสือพูดได้หมดอะนะแต่ว่าคนจะรู้เรื่องได้ก็ต่อเมื่อต้องเข้าถึงนะเนื่องจากว่าเป็นภาวะทางจิตนะครับเรื่องศีลบางทีเรายังดูได้จากกิริยาภายนอกแบบเดาๆเอาแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องดูถึงเจตนาเขาต้องไปถามเจ้าตัวว่าเจตนายังไงอะไรหลากหลายแต่ศีลเนี่ยบางทีก็พอดูได้อยู่ ดูจากกิริยาได้นะครับ ส่วนในด้านระดับสมาธิแล้วก็จะเป็นเรื่องลึกแล้วนะคนอยากจะรู้จักเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีเข้าถึงคือต้องไปปฏิบัติไปฝึกเอานะครับซึ่งทางพุทธศาสนาก็จะเริ่มต้นจากในเรื่องของอินทรีย์สังวรฝึกสติก่อนนะก็จะได้สัมผัสได้เสวยอัปยาเสกสุขในภายใน สุขที่ไม่เจือปนด้วยความยินดียินร้ายไม่เจือปนด้วยกิเลส